เรื่องใหญ่โตขนาดนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องธาริตติดคุกแต่มันเป็นเรื่องการการันตีคนสั่งยิงสั่งฆ่ามาถูกต้องแล้วไม่ให้ความเป็นธรรมกับ99ศพไม่ใช่ 2-3 คนทำคำพิพากษามันต้องเอาเข้าองค์ประชุมใหญ่ของศาลฎีกา คดีใหญ่ๆก็เอาเข้าองค์ประชุมใหญ่ของศาลฎีกาคดีนี้ไม่ใหญ่หรอกครับ และเมื่อองค์ประชุมใหญ่ศาลฎีกาตัดสินมายังไงข้าพเจ้าจะยอมรับโดยดุษฎีและจะเป็นธรรมกับสุเทพอภิสิทธิ์เจ้าหน้าที่99ศพและ 2,000 ด้วยข้าพเจ้าเชื่อมั่น ในกฎหมาย และกระบวนการยุติธรรมองค์กรศาลโดยรวม แต่ไม่เชื่อมั่นเจ้าหน้าที่ ในกระบวนการยุติธรรมและศาลบางคนจึงใช้สิทธิในการคัดค้านคนที่จะตัดสินใจว่าจะส่งเข้าที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาหรือไม่จะต้องไปถึงประธานศาลฎีกาคนปัจจุบัน และผมยอมรับครับถ้าเข้าไปพิจารณาในที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเหมือนคดีสำคัญสำคัญทั่วไปแล้ว ผลจะออกมาอย่างไรไม่ว่าจะบอกคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพถูกผิดหรือไม่99ศพสมควรตายหรือไม่สมควรตายนายธาริตควรติดคุกหรือไม่ผมยอมรับโดยดุษฎี แต่ถ้าเป็นขณะนี้ผมไม่ยอมรับผมเพิ่งมีข้อมูลครับและเพิ่งมีความชัดเจน ว่า คนเหล่านี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเกี่ยวข้องกับกปปส.และคุณสุเทพก็มาฟ้องผมอีกคุณสุเทพถูกดำเนินคดีกปปส.โดย DSI ศาลลงโทษจำคุกก็มาฟ้องผมอีกว่ากลั่นแกล้งก็เหมือนมาฟ้องเรื่องนี้ผมอะไม่ต่างกันเลยและเหมือนกับที่มาฟ้อง โรงพักล้าง ก็ได้ใจว่าเอาผมเข้าคุกได้แล้วก็จะเอาเข้าอะไรกันนักหนา
ข้อมูลที่เราได้มานี้ได้มาเมื่อไหร่และได้มาจากใครคะ
ผมเพิ่งได้มาครับแล้วก็เปิดเผยไม่ได้ในคำร้องผมระบุเลยครับนอกจากตัวอดีตประธานศาลฎีกาที่เกี่ยวข้องฝักใฝ่กับกปปส.แล้วองค์คณะผู้พิพากษาอีกหลายคนผมระบุชื่อครับแต่ผมเปิดเผยไม่ได้ที่เมื่อสักครู่นี้คือข้อมูลลับนะครับที่ไม่เคยพูดมาก่อน คำพิพากษาในวันนี้จะมีผลสำคัญ3ประการถ้าหากศาล ฎีกายืนตามศาลอุทธรณ์คือ1จะเป็นการยืนยันรับรอง การันตีว่านายอภิสิทธิ์นายสุเทพและผู้เกี่ยวข้องได้สั่งการทหารใช้อาวุธปืนสงครามยิงทำร้ายประชาชนชอบแล้วทุกประการ ข้อ 2 ผู้ตาย 99 บาดเจ็บ 2,000 และญาติผู้ตายจะไม่มีโอกาสได้รับความยุติธรรมและชดใช้ความเสียหายอีกเลยเพราะผลคำพิพากษา เท่ากับว่าเขาสมควรตายและ 3 นายธาริต กับพวกพนักงานสอบสวนที่รักษากฎหมายดำเนินคดีในเรื่องนี้ต้องรับโทษถูกจำคุก นี่ถ้าศาลฎีกายืนตามศาลอุทธรณ์นะครับ ผมมีความจำเป็นต้องใช้สิทธิ์นะครับผมย้ำว่าใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเรียกร้องความยุติธรรมให้ถึงที่สุดครับ บัดนี้ ผมมีข้อมูลน่าเชื่อว่าการทำคำพิพากษาของศาลฎีกาซึ่งยังไม่ได้อ่านเนี่ย มันมีข้อโต้แย้งที่ผมจะต้องโต้แย้งและเป็นสิทธิตามกฎหมาย มีผู้พิพากษาศาลฎีกาจำนวนหนึ่งรวมถึงอดีตประธานศาลฎีกาซึ่งเป็นองค์คณะและหรือเกี่ยวพันกับการทำคำพิพากษา เกี่ยวข้องกับกลุ่มกปปส.ซึ่งมีนายสุเทพโจทก์ในคดีนี้เป็นหัวหน้าประธานกลุ่มกปส.โดยเป็นฝักเป็นฝ่ายและเป็นพวกเดียวกันซึ่งขณะนี้นายสุเทพกับพวกกปปส.ก็ได้ฟ้องข้าพเจ้าต่อศาลอาญาคดีทุจริตเป็นอีกคดีหนึ่งว่าที่ข้าพเจ้าดำเนินคดีกับนายสุเทพและกปปส.จนศาลอาญาลงโทษไปกว่า10คนนั้นเป็นเพราะถูกข้าพเจ้ากลั่นแกล้งจึงน่าเชื่อว่าคำพิพากษาศาลฎีกา ที่จะลงโทษข้าพเจ้านั้นไม่เป็นไปโดยถูกต้องและเป็นธรรมฉะนั้นเมื่อ5นาทีที่ผ่านมาข้าพเจ้าจึงได้ยื่นคำร้องตรงนี้สำคัญนะครับต่อศาลอาญานะครับโต้แย้งคัดค้านองค์คณะ ผู้พิพากษาศาลฎีกาที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอดีต ประธานศาลฎีกาที่เกี่ยวข้องกับกปปส.แล้วขอให้คำพิพากษามีการทบทวนทำให้ถูกต้องโดยที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเรื่องใหญ่โตขนาดนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องธาริตติดคุกแต่มันเป็นเรื่องการการันตีคนสั่งยิงสั่งฆ่ามาถูกต้องแล้วไม่ให้ความเป็นธรรมกับ99ศพไม่ใช่ 2-3 คนทำคำพิพากษามันต้องเอาเข้าองค์ประชุมใหญ่ของศาลฎีกาคดีใหญ่ๆก็เอาเข้าองค์ประชุมใหญ่ของศาลฎีกาคดีนี้ไม่ใหญ่หรอกครับ และเมื่อองค์ประชุมใหญ่ศาลฎีกาตัดสินมายังไงข้าพเจ้าจะยอมรับโดยดุษฎีและจะเป็นธรรมกับสุเทพอภิสิทธิ์เจ้าหน้าที่99ศพและ 2,000 ด้วย สืบเนื่องจากที่จะมีการร้องได้ยื่นแล้วครับเมื่อสักครู่ร้องคัดค้านองค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาและให้เปลี่ยนองค์คณะเป็นที่ประชุมใหญ่ ผมได้ยื่นขอให้การสั่งคำร้องที่ผมได้ยื่นไปไม่ว่า ญาติผู้ตายจะขอเข้าเป็นคู่ความร่วมในคดีนี้ ไม่ว่าผมขอให้ศาลฎีกาส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความ157 200ว่าขัดรัฐธรรมนูญจะสั่งโดยองค์คณะเดิมไม่ได้ ขอให้ สั่งโดย องค์คณะที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเช่นเดียวกัน การคัดค้านของผมในเช้าวันนี้ยื่นต่อศาลอาญาแล้ว ไม่ว่าจะยื่นคัดค้านองค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาหรืออดีตประธานศาลฎีกาและผู้เกี่ยวข้องก็ตามเป็นการใช้สิทธิตามกฎหมายครับคือวิธีพิจารณาความอาญาและวิธีพิจารณาความแพ่งและพระธรรมนูญศาลยุติธรรม มีคำพิพากษาศาลฎีกาหลายคนกำลังตกใจกันอยู่ว่าผมทำอะไรเนี่ย ที่ 3818/2533 วางบรรทัดฐานรองรับว่าการใช้สิทธินี้ทำได้และไม่ละเมิดอำนาจศาล ข้าพเจ้าเชื่อมั่น ในกฎหมาย และกระบวนการยุติธรรม องค์กรศาลโดยรวม แต่ไม่เชื่อมั่นเจ้าหน้าที่ ในกระบวนการยุติธรรมและศาลบางคน จึงใช้สิทธิในการคัดค้าน ซึ่งเป็นสิทธิที่ทำได้โดยชอบด้วยกฎหมาย ผลจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวท่านติดตามต่อนะครับในวันนี้ครับ